นี่ฮะ mat มาแล้วนะครับ เราก็จะใช้วิธีนี้นะครับในการนะครับนำโมเดลเข้ามานะครับอันดับหนึ่งนะฮะ วิธีการครับนำโมเดลเข้ามาทำงานในโปรแกรม สาม ดี Max ทำยังไงมาดูกันครับ พอเรานะครับมีโมเดลที่ต้องการนำเข้าเนี่ยฮะ อย่างตัวอย่างก็จะเป็นโซฟานะครับ ทีนี้ตัวไฟล์โมเดลเนี่ยเวลาเราโหลดมานะครับแล้วก็แตกไฟล์มาเนี่ยมันก็จะเป็นโฟลเดอร์แบบนี้นะครับมีอาจจะมีเป็นภาพ preview นะครับหนึ่ง สอง สาม ว่ากันไปนะครับทีนี้ก็มีจะมีไฟล์นะฮะตัว map แถมมานะครับก็คือไฟล์ map ของ material นะฮะของโมเดลนั่นเองนะครับ ทีนี้นะฮะตัวโมเดลจะเป็นไฟล์ max นะครับ หลักๆนะครับก็จะเป็นตัวของ ไฟล์ โมเดลนะครับของ V-Ray นะครับพอเรานำเข้าปุ๊บเนี่ยเราต้องทำการแปลงเป็นของ Corona ก่อนนะครับ เราโยนไปเลยนะครับปุ๊บ เลือกนะฮะโหมดไฟล์นะครับ รอสักแป๊บหนึ่งนะมาแล้วครับ ทีนี้นะฮะ ตอนนี้มันจะเป็นตัวของโมเดลของ โมเดลของตัว V-Ray ก่อนเราทำการแปลงไฟล์มาคลิกที่ตรงนี้ครับ ไอคอนนี้ Open Con Open Corona Converter นะครับคลิกหนึ่งครั้งครับ ทีนี้นะฮะถ้าเกิดใครใช้เป็นนะครับ Corona เจ็ด ให้เราเลือกตรงนี้ออกก่อนก่อนครับ Enable Thin Shell นะครับออกก่อนนะครับ ทีนี้พอเลือกปุ๊บเนี่ย ให้เกิด Convert นะครับ ทีนี้ถ้าเกิดไม่เลือกอ่ะมันจะเป็นยังไงนะครับมาดูกัน อันนี้เป็นตัวอย่างนะครับ พอเรานะอันนี้อันนี้ยังไม่แปลงอะไรเลยนะครับถ้าไม่แปลงจะเป็นยังไงมาดูกัน นี่ครับ มันจะขึ้นเป็นนะฮะ unsupport นะครับ V-Ray นะฮะ Blend เอ็ม ที แอล นะครับ unsupport unsupport นะครับแดงขึ้นอย่างเงี้ยคือว่า มันไม่ใช่ตัว material ของ Corona นะครับ ให้เรากดหยุดก่อน เรานะฮะมาทำการนะครับคุมทุกอย่างเลยครับ และเลือกตรงนี้นะที่เราบอกเมื่อกี้นี้เลย Open Corona Converter นะฮะ Optic Enable Thin Shell ออกด้วยนะครับถ้าเป็น Corona เวอร์ชันเจ็ดนะครับกด Convert เลย อ่าโอเคกดแล้ว กดโชว์ด้วย โอเคทีนี้เรามาเรามาลอง render test ดูนะครับ ทีเนี้ย มันก็จะมา mat บางตัวที่ไม่ได้ใช้ไฟล์ ไฟล์ map นะครับ มันก็จะมานะอย่างสมอเนี่ยอาจจะไม่ได้ใช้อาจไปใช้อาจจะใช้เป็นสีนะครับ แล้วก็ เลือกเป็น mat ของผ้าเอาทีนี้นะฮะเราจะทำการนะครับ ใช้นะฮะคำสั่งนะครับ plugin เสริม Relink bitmap กดหนึ่งครั้งครับ ทีนี้นะฮะมันก็จะขึ้นมาแล้วว่า ในโมเดลนี้มันขาด map ตัวไหนบ้างนะครับ แล้วก็มาเลือกที่ browse นะครับ ไปหาตัว หาโฟลเดอร์นะครับที่อยู่ของโซฟาตะกี้เนี่ยนะครับ ใช้เป็น IKEA นะครับ ปุ๊บเนี่ยเราเลือกที่นี้เลยครับ map คลิกที่แค่คลิกที่แค่ของโฟลเดอร์นะครับ แล้วก็มาเลือกนี้ select folder ครับ เราทำการแค่ relink มันนะครับ กดคลิก relink สักพักหนึ่งมันจะ delay สักพักหนึ่งมันก็จะมาเห็นไหมฮะ มาแล้วนะครับ ตะกี้นี้นะฮะเราทำการนะฮะ render มันเนี่ย ไม่มานะครับ แต่ทีนี้เรามาลอง render test อีกดูอีกทีนึงดูนะครับ นี่ฮะ mat มาแล้วนะครับ เราก็จะใช้วิธีนี้นะครับในการนะครับนำโมเดลเข้ามานะครับ อันดับหนึ่งนะฮะโยนโมเดลนะครับสองเลือก merge ไฟล์นะครับสามนะครับเราแปลงนะฮะจากโมเดล V-Ray เนี่ยเป็น Corona ก่อนนะครับสี่นะครับเราก็ทำการ relink นะฮะตัวไฟล์ material ของมันนะครับที่มันแถมมานะครับเข้ามาอยู่ในโมเดลนะครับ มันก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ นี่ครับ ก็วิธีการนะครับก็จะประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวตัว Relink bitmap นะครับเป็นนะฮะ plugin แจกฟรีนะครับ เดี๋ยวผมจะทำการนะฮะฝากลิงก์นะครับให้ดาวน์โหลดนะครับไว้ข้างล่างนะครับ ข้างล่างคลิปนะครับ ทุกคนลองนำไปใช้กันนะครับ